ชีวิตก็เหมือนการเดินทางค่ะ ถ้าการเดินทางไกลของคุณครั้งนี้ เจอทางลัด คุณจะใช้ทางลัดไหมคะ ของมงคลก็เหมือนกันค่ะ ของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เหมือนกับทางลัดที่คุณกำลังเดินทางไป วันนี้ถ้าคุณเลือกใช้ของมงคล นั่นเท่ากับว่าคุณใช้จิตตัวในหรือความรู้สึกของเรานี่แหละค่ะ เชื่อมกับของมงคลทำให้คุณมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาได้มากได้เร็วขึ้น การทำงานของคุณก็เหมือนเดิมนะคะ แต่คุณจะมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการงานการเงิน อย่างรุ่นนี้รุ่นณเมตตาเป็นรุ่นแม่นางกวักนะคะ ใครที่อยากได้เน้นๆในเรื่องของณเมตตาจากการค้าขาย จากการทำงานมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณพินแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีพุทธคุณของโชคลาภด้วย ไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขหรือยันคาถานะคะ ซึ่งก็จะเป็นพุทธคุณเด่นๆในเรื่องของการเงินแบบหลักๆ วันนี้การเดินทางไกลของเราหรือการทำงานของเราค่ะ ถ้ามีตัวช่วยก็จะทำให้เรามีโอกาสช่องทางในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาได้มากและเร็วขึ้นค่ะ